เยอะจัง เชื่อหรือยังว่าหลุมเดียว ยังไม่หมดครับ อันนี้คือปีที่แล้วไม่ได้ขุด มันก็เลยเป็นเหมือนหัวอาหารของมันนะฮะ ตอนที่มันงอกใหม่ๆ มันต้องการอาหารเยอะในการที่มันจะเลื้อยไปข้างบนนู่นนะฮะ ต้นมะม่วง <laughs> ดินมันต้องร่วนๆหน่อย เหนียวๆหน่อยก็ได้นะครับ เหลืออีกหลายหัวอยู่ โอ้โห หัวนี้ใหญ่มาก ดูนะครับ <laughs> ทรงมันน่ากลัวจริงๆ โอ้ย หักเลย นี่นะฮะ โอ้ นี่หัวเก่าของมัน เราไม่ได้ขุด มันก็เลยเหี่ยวไปตามธรรมชาติของมัน เหลืออีกครึ่งหนึ่งหักอยู่ที่ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีการปลูกนะฮะ ถ้าเกิดว่าได้มาอย่างนี้แล้วทำไงต่อ โอเคนะครับ ส่วนวิธีการจะปลูกคืนนะครับ โอ้ย หลุมใหญ่มากเลย โอเคนะครับ อันนี้ที่หักไปเมื่อกี้ ขนาดประมาณนี้นะครับ หน้ามันก็จะงอกได้ง่ายนะฮะ ไอหัวไหนที่มันกินยากนะฮะ ก็เอาไปปลูกได้เลย ก็ดีอย่างหัวนี้นะฮะ ตัดเป็นสองท่อนได้เลย อันนี้คือได้แล้วหนึ่งหลุม สองหลุม สามหลุม สามหลุม แล้วก็เอาส่วนปลายๆแบบนี้นะฮะ ตัดแล้วก็ลงปลูกได้เลยฮะ ทุกหัวเลยนะครับ ผมเอาใหญ่ๆหน่อยก็ได้ มันจะได้เลี้ยงตัวเองได้ดี หัวของปีหน้าก็จะใหญ่เหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เช่นกัน แบบนี้เลยก็ได้ ไหนอีก โอ้ โอเคนะครับ อันนี้คือหัวพันธุ์ของผมนะฮะ โอเค เหนื่อยเลยทีนี้ ได้งานละ <laughs> ยิ่งหัวเยอะยิ่งขุดหลุมยากนะฮะ เพราะดินช่วงนี้มันออกจะแข็งมากเลยทีเดียว อันนี้คือหัวพันธุ์นะฮะ แล้ว นี่คือหัวพันธุ์นะครับ ทำยังไงต่อฮะ หลุมเดิมเอาไปเลย หัวไหนใหญ่สุด ใส่ไปประมาณนี้เลย หลุมใหญ่สักสองหัวก็ได้ ห่างกันหน่อย เพราะว่ามันจะขยายหัวจากตรงนี้นะ กับตรงนี้ เพราะฉะนั้นให้มันห่างกันนิดนึง แล้วก็กลบลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวมากลบใหม่ ส่วนที่เหลือก็ขุดเลยครับ ไกลๆกันหน่อย ไปทางนู้นบ้างอะไรบ้าง แล้วให้มันเลื้อยตามรั้วแบบนี้ฮะ ถ้ามีรั้วแบบนี้ มันก็จะสังเคราะห์แสงทำอาหารได้นะฮะ และหัวมันก็ใหญ่ อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะฮะ กำลังออกดอกเยอะมากเลยปีนี้ ไม่รู้จะติดผลขนาดไหน <laughs> รอดูก่อน โอเคนะครับ วิธีการปลูกก็ง่ายๆ ส่วนนี้ก็คือหนึ่งหลุมของวันนี้